ล้างมือเขาหูก็ได้เด้อลูก แม่อ้อมยานเล็กน้อย ตัวน้อยๆ แม่ก็เรียนดี
วันนี้วันที่ 28 กุมภา เป็นวันเกิดลูกศิษย์ วันเกิดของแม่คม ทาพิลา ก็จะทำบุญธรรมดานี่แหละ ปกติก็ทำอยู่แล้ว เราทำดีทุกวัน ไม่ได้ทำเฉพาะวันเกิด ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง เคยจัดใหญ่แล้วก็หมดนะ พระต้องหลายรูป 2-3 ปีที่ผ่านมา เอาง่ายๆ เลยทำบุญ ก็บุญบ้านไป ที่เราก็ทำบุญวัดเขาทำทุกวันอยู่แล้ว ลูกศิษย์ ต้องอย่างเธอ
จากสัญญาไปอย่างจะด้วย
ก็ไปปั่นซับดิ ก็แม่ก็ไปปั่นซับดิ
นี่ โอ้ย
มีนั่นแบบนี้เราก็ไปเขา
ไปแวะ ไปแวะ
นี่วันเกิด วันเกิด เวลาท่านบอกให้นึก พระท่านบอกให้นึกถึงแม่ ถึงพ่อ วันเกิดเรา วันเกิดอย่าลืมแม่เด้อ วันนี้เด้อ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไปหาแม่ไป คืออย่างที่แม่แซ่บๆ ให้กิน เฮ็ดดีกับเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นเลี้ยงลูก
อันนี้เด้อครับพี่ ของป้า
มีโทรหาผู้ตักมัน ว่าหนูอยู่โรงเรียนกับหลวงพ่อ
ใครเหรอหลวงพ่อ
ตัก จะให้เรียกพ่อให้หน่อย พ่อจะได้มา จักเพิ่นอยู่ไสล่ะ หนูอยู่โรงเรียน
ประมาณเขาเตรียมมาตั้งแต่ หนูลืมดูว่าหลวงพ่อเขียนตักแล้ว
กินไปทั้งสองอันนี้นะอ้วน อ้าว บ้า
ง่ายๆ
นี่
จมนี่ขึ้นไป
จม สืบชก การจมคือการยก นี่คือแล้วมานั่งเขียนหนังสืออยู่เนี่ย นั่ง โอ้ย พอนั่งสิแล้วหลับ หลับ นั่งอิงหลับก็ <laughs> ตัดน้ำ เออ เรื่องวันหัวเขียวนี่มันยุ่งอยู่เว้ย เป่าเย็นแป๊บนึง
ก่อนจะไต่เทียนกับนี่จะบาทนะหลวงพ่อ
เออ โอ้ย แมงวันพวกนี้
เฮ้ย แค่ไปอยู่หั่นตัว บ่มีซ้ำ
ง่ายใจอีก
คือหลวงพ่อมาก่อน เอ๊ะ
เปิดใจก็เย็นอยู่
ในแมงวันหัวเขียวมันตัวนี้
อาหารเย็นเลย
เขายังบ่ได้เป็นพระอรหันต์นี่ ปล่อยให้แมงวันตอมเพิ่นก็กิน พระอริยสงฆ์เพิ่นปล่อย พระมหากัสสปะ เพิ่นไปบิณฑบาต คนเป็นโรคเรื้อนแหม เพิ่นใส่บาตรนิ้วหลุดไปแล้ว <laughs> เพิ่นก็ซื่อๆ มันก็เคลียร์ออกนี่ เพิ่นก็ตัด
นิ้วหลุดไป
พระอรหันต์เพิ่นบ่รู้สึกหยังนะแม่
เพิ่นทำได้เนาะ
โอ้ย เพิ่นพระระดับนั้นแม่ เพิ่น
เก่ง เก่งค่ะ
แยกนะคะ
เพิ่นบ่รู้สึกดอก เพราะว่ารูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย เพิ่นเฮ็ดไปตามสังขารเพิ่นมีอยู่ นี่เรื่องเล่ามา 2,600 ปีวะ พระที่ไปนำกันฮู้อยู่ โอ้ เพิ่นเป็นหัววัดย่างไป พระนำกันก็ โอ้ ตาย หลวงพ่อใหญ่เพิ่น มือโยมหลุดไป มือปิดกุดหลุดไป เพิ่นก็บ่ว่าหยัง เพิ่นก็ใส่ไปซั่นล่ะ พอไปพุ้นเพิ่นถึงเพิ่นฉัน เพิ่นก็ดึง เพิ่นก็เก็บออก เพิ่นก็ฉันไปหน้าตาเฉย มันอยู่ที่ใจเพิ่นระดับนั้นน่ะแหม ใจเพิ่นบ่เหลืออาสวะ เครื่องดองกิเลส ความรังเกียจ ความหยังแล้ว มีแต่ความบริสุทธิ์ แล้วมีร่างกายเฮา อ้าว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทานัง อุทะกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
รวบรัดตัดตอน
รวบรัดตัดตอน
ถวายพระสงฆ์ อุ้ย รับศีลก่อนไป นะโมละเนาะ หลวงพ่อเนาะ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าถือเอาพระส งฆ์เป็นที่พึ่ง แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ภาวนาศีล เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการดื่มสุราเมรัย และเสพสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิด อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สาธุ ถวายพระสงฆ์ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัญจะ กาลกตานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร เทวดาทั้งหลาย ที่กล่าวนามมานี้ ถ้าหากท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
ธุ
สาธุ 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 อนุโมทามิ รับค่ะ โอ้ เอาเป็นหยัง
อึบ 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 ให้สวัสดิ์กับสังคมคนอันนะ
อ่ะ ช่วยกันนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ สาธุ
เตรียมจะกรวดน้ำ เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันครบรอบวันเกิดตามประเพณีไทย เราก็จัดวันเกิดคุณตูมตาม ของเราเป็นลูกศิษย์ผู้ปฏิบัติธรรม เราก็จัดวันเกิดโดยการทำบุญ ถึงไม่มีวันเกิดเราก็ทำทุกวันอยู่แล้ว มาทำบุญที่วัดกันทุกเช้า ทุกเช้า ทั้งครอบครัวแม่ไม้ พ่อแก่น ครอบครัวแม่คม เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวันดี ก็ทำตามปกติของเรา กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้พ่อ พ่อพรหม พ่อหนูนา พ่อสามีชื่อสมภาร ทาพิลา เพื่อนท่านอื่นที่ไม่ได้วันเกิดก็ต้องทำให้บุญให้พ่อทรายเจริญยิ่ง พ่อพลประภัย แล้วก็แม่เจ้าของที่ดินนะ แม่รางวันชัย แล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพระไพโรจน์ ทิพโยภิกขุ และน้องชายเบิ้ม Somasa อาจารย์ Somasa ทุกคนกรวดน้ำกันนะ เทวดาทั้งหลายมีพระอินทร์เป็นต้น ก็เดี๋ยวนี้พระอธิปโนปัญโยภิกขุนี่เกี่ยวข้องพระอินทร์มากๆ เลย จะทำอะไรจะสอบก็อาศัยท่าน ท่านช่วย <laughs> พยุงเทิงบอกแม่สอบยังดึงพระอินทร์ไปช่วยอีกเนาะ <laughs> จะกินไหนแล้วครับ ท่านเดินจงกรมเขาก็ดึงขึ้นมาช่วยได้นะ นี่มา เชิญท่านลงมา อ้าว กรวดน้ำกัน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. บังกำแพงนิดนึง พวกน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น ขออิฏฐผลที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีสว่างไสว คุณยินดี ความไม่สบาย ความเจ็บไข้จัญไรทั้งปวงทั้งหลายจงหายไป โรคทั้งปวงท่านถ้ามีจงหาย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน พร 10 ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญกับบุคคลผู้มีปกติไหว้กราบพระรัตนตรัย มีปกติกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ Āyudo balado dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. ท่านบอกว่า ผู้มีปัญญาให้อายุ ให้กำลัง ให้วรรณะ ให้ปฏิภาณ ผู้มีปัญญาให้ความสุข ย่อมได้ประสบสุข บุคคลผู้ให้อายุ พละ วรรณะ สุขะ และปฏิภาณ ไปเกิดในที่ใดๆ ลูกศิษย์ทุกๆ คนที่มาวันนี้ มาเกิดที่ป่าเป้ง ก็ได้มาพบธรรม เห็นไหม ได้มาปฏิบัติธรรม ไปเกิดที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆ ดังนี้ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เดี๋ยวผมปฏิสังขายโยแป๊บเดียว Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. Guru upajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi. Bhūmippālo ahaṃ vandāmi.
Ansaṭṭhāni mayaṃ bhante āpucchāma bahukiccā mayaṃ bahūkārāniyā.
พระพุทธเจ้าท่านบอกในชีวิตเราไม่มีอะไรเลย มีนาม คือร่างกายที่เกิดมา มีนามกับรูป นามคือความที่รู้ตัวทั่วพร้อมที่ซ่อนที่เป็นที่เรียกว่าวิญญาณอยู่ในร่างกายเรา รูปก็คือรูปร่างกายที่แม่ให้มา พ่อแม่ให้มา เพราะฉะนั้นสำคัญอยู่กับนามกับรูป เราใช้รูปของเราทำแต่ความดี นึกถึงความดีที่ทำ นามจิตวิญญาณเราก็น้อมรับสิ่งที่ดีนั้น เพราะฉะนั้นกายกับใจของเราจึงเป็นของคู่กัน ทำอะไรให้รู้สึกตัวตลอดเวลาว่าเราหยิบช้อนหยิบอะไรขึ้นมานี่ก็คือให้รู้ตัวตลอด เรียกว่ามีวิปัสสนากรรมฐาน ขอให้ใช้ความรู้ความสามารถที่เราได้ปฏิบัติทุกวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราในการควบคุมอารมณ์ รักชอบเกลียดหลง ให้อยู่ในกลางๆ นึกถึงกายกับใจไว้ตลอดเวลา อ้าว ทุกท่านเมื่อกลับไปบ้านก็ขอให้วันนี้วันพระ วันเกิดของสังคมก็ขอให้มีความสุข ความเจริญก้าวหน้าในทางหน้าที่การงาน ในทางชีวิตส่วนตัว ในครอบครัว ลูกเต้า ให้เจริญก้าวหน้า แล้วก็เงินทองให้ไหลมาเทมา สมความปรารถนาทุกการด้วยเทอ
สาธุ
อิมินา ข้าวเย็น ให้ข้าวครบ ต้องกินสองหม้อเลยเนาะ
ผมเห็นมันเป้งเล่งเนาะ
ครับ ที่ยัง
ป้ายทะเบียน
ก็คือเรียนรู้
พี่จืน โอ้ย หาซื้อ
พี่จืน
กอดลูกไว้ดี
ๆ จะนอนกอดลูกดีดี
ลูกตัวผู้ตัวเมียล่ะ ลูกตัวใดล่ะ เออ มือด่างบ่เป็นหยัง เอายาให้ด่าง ด่าง
ด่าง ด่าง ด่าง เอ้ย
มึงหนีไปไกลเด้อ มากัดคนนี่ ปะโอ้
น้ำสวบคนที่กัดกัด
เออ บ่แม่นเทื่อเดียวเด้พี่ แล่นนำสวบคักเนี่ย
แม่นบ่ปอน ปอนดอน
โอ้ย สวบบ่ถึง คือว่าสวบจังหวะเพิ่นก้าวขาออกอะนะ สวบตับตับนำก้นสองสามเทื่อพุ้นน่ะ
กูบ่กัดดอก กูซื่อ
เฮ้ย อย่ามาเว้า หมากัดบ่กัดข่อยก็ฮู้ดอก เห็นลักษณะแบบนั้น เจ้าอย่ามาว่าข่อยโง่ ถ้าบ่เชื่อข่อยถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเสียง
ถ้ากัดเด้อ มันเด้อ จะได้เสียเงิน 400
400 ไผตัว
ถ้าไปฉีดยาเกิด ข่อยบ่อยากฉีดหลายเข็ม ข่อยสิฉีดเข็มเดียว 800 เออ 800
เสียเป็นพันพุ้นเด้พี่
แม่น เขาอัน มียาฉีด
เบิ่งอันนี้ผู้มาใหม่เนาะ
โอ้ย ถ้ามีข่อยอยู่มันบ่สวบแล้วนี่นั่น ผู้ละเพิ่นย่างมันสวบตั้งแต่ผู้ละแล่นเลย ผมสวบขาก้มสวบน่องเพิ่นอย่างเงี้ย เออ เพิ่นก้าววับวับไว้ซื่อๆ เว้ย
ก็บ่รู้เนาะ
เพิ่นก็ย่างอย่างเดียวเนาะ เพิ่นบ่ฮู้เนาะ
เคยมา มันก็บ่เคยมีเนาะ
หมาอยู่นี่มันเห่าซื่อๆ มันบ่ได้สวบเด้
ก่อนมันก็เห่า
แต่แม่มันกัดคนล่ะ เขาเลยออกมา
เอามากินมันก็มาอยู่นี่
แม่น
มาจากไส อยู่บ้านใด บ่แม่นอยู่ไกล
หมาก็สิเคยขี่รถอีกบ่ มันจะขี่รถยามใดต้องแก้มสิไปขึ้นรถรถ
เจ้า
แก้มกล้าดอกมาไกลแล้วไปกลับบ้านบ่ได้
กลับบ้าน
แก้มสิขึ้นรถ รถพ่วงเขา
เอาบ้านหาก็บ่แม่น
บ่แม่นต้องขึ้นไปเนาะ
โอ้ย ส่ำหยาขาเนี่ยมันก็อยู่อยู่แล้ว เดี๋ยวแวงน้อยคืนได้ ส่ำใดส่ำหนึ่ง
ทางใด
นอกจากสิใส่ถุงปุ๋ยมาปากอุ้มตามาเด้อ มันลงบ้าน
เอาลงไป
มันเอาตัวนั้นเถอะ
พ่อมันดิ
ไม่ใช่ตัวเขามาปล่อยใหม่เนี่ยหลวงพ่อ ที่มันกัดคน ที่มันคล้ายๆ มันจะกัดคนที่สวัสดิ์บ้าน ตัวนวลๆ ที่เห็นหนูมาแล้ว